อุ้ยแม่ขายบักท่านหน่อยบักแม่นอยู่บ่ อันบักท่านบ้านเฮาน้ำไห้น้ำหน้านี่ตัว อืมแม่นแล้ววะ ต่ำแซ่บแซ่บเดี๋ยวนี้บักท่านนั่นนี่ เท่าใดก่อนนั่น สิบบาท ซื้ออยู่หันแล้วแต่ว่าสิฝากไว้สักก่อนเด้อ เอาสองถุงแม่ เอาให้ผมสองถุง ซุมือเริ่มหายากแล้วเด้บักท่านน้ำไห้น้ำนาเฮา เพิ่นตัดทิมเบิดล่ะ <laughs> นั่นแม่เนาะ เอาฝากไว้นี่เด้อแม่เด้อ ถ้าลืมก็เอาเมื่อนำเด้อ <laughs> ครับ เอามาตำมาสิซื้อมาตำกิน ข้าวโพดข้าวเหนียวบ่แม่
ข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียว
ข้าวโพดข้าวเหนียวครับ อืม
ขนาดรักบ่งามได้เนี่ย
เป็นตะฮักตะฮักบักแตงเรา ฮักอันนี้หน้าแม่มันอยู่น้ำแนวจังใดก็เฮือนี่ผม
อยู่นี่อยู่ในสวนมะข้าวโพดเนี่ยนะลูก
บ่โอ้ปลูกข้าวโพดไปน้ำกับเก็บอันนี้มาขายพร้อม
เออเก็บไปน้ำ
อืมเอาไปแกงใส่เขียดได้ยำนี่เขียดหลายหลาย
อยู่หน้าจ้ะ แต่อยู่ให้หน้าบ่งามคืออยู่สวนหรอก
ดังสม นอครับแม่ ดังสมดังขม หันมาทางผีมาบังแดดให้แม่ค้าหน่อยหนึงก่อนสีท้ายเรา เบิ่งป่าเราบ่นะป้าติโท ซื้อเป็นของฝากของตอนได้เด้อครับ มาแต่กรุงเทพกรุงไทยก็ได้ เบิ่งหน่อไม้เราพุ่นนะจักให้เรียบร้อยแล้วก็มีอันนี้อันมะรุมมะรุมนะ <laughs> มะรุมนะครับบังขอลาม ปลารส กล้วย ปลาสดๆนะครับทั้งนี้สิเป็นปลาน้ำแม่ปลา ปลาน้ำหยังปลาเขื่อนบ่ ทั้งนี้บ่แม่นน้ำโขงทั้งนี้สิเป็นเขื่อนครับเขื่อนหลาย ปลาลาบปลาเนื้ออ่อนปลาลาบ ปลาหอยอีหยังเนาะคือหน่วยใหญ่แท้ หอยเชอรี่ ปลา ปลากดครับต้มสมเด้เนาะ ย่ามนี่ต้มสมใส่ สมหลายครับสมบักสังก็มีเลยเคยกินบ่ต้มปลากดใส่ บักสังสมบักสัง เว้ย หอมเข้าไปหอดในตลาดทั้งในพุ่น <laughs> ข้าวโพด หอมคักหอมเนี่ย เพิ่นขายอย่างคือเป็นตาหักกะ
น้ำอ้อยกะจี้กะจี้จ้ะ
น้ำอ้อย น้ำอ้อย เนี่ยเราขายหมากขายดีครับ ขายดีดีคนกะหลายหลายคนกำลังยาง สามโมงเช้าเก้านาฬิกาคนก็ยังหลายคือเก่าอยู่ยังยางยังเลาะอยู่นะครับตลาดสวยเติบอยู่หรอกครับตลาด คิวรถอำเภอตระการพืชผล พักนั่งอ่างหญ้าหลายแห่ง พี่น้องมาบ้านครับช่วงนี้มาหาเลาะซื้อ แนวกินบ้านเฮาครับอาหารตามฤดูกาลของบ้านๆ อ๋อประเทศอีหยังเนาะนี่ เพิ่นเอื้อนอีหยังครับเนี่ยเพิ่นห้องหยังก๋วยเตี๋ยวหลอด กล่องเท่าไหร่อ้าย
กล่องละซาวบาท
กล่องละเก้าบาท
สามกล่องห้าสิบบาทรวมได้จ้ะรวมได้ ใช่หนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ซื้อแล้วสิฝากไว้ก่อนลบมาจังสิมาเอาเด้อ
ของเดียวเก้าเจ้า
ให้ละเงินบัดนี้
ยังจ้าสามห้าสิบสามห้าสิบกล่องเดียวยี่สิบ
เราขายดีๆครับอย่าไปเฮ็ดแนวนี้ล่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วยครับ
ใช่หนึ่งใช่ทอดก๋วยเตี๋ยวหลอด
เฮ็ดใหม่ๆสดๆกันเลย
ทอดด้วย
ตลาดคิวรถตระการพืชผลครับเช้ามื้อนี้พามาเลาะมาชมเบิ่ง ใช่ล่ะสิจ่ายเงินเพิ่นไว้นำ
แม่นต้นกล้าอยู่
แม่นครับผม
เอฟ ซี เด้อ
ครับผมขอบคุณครับ มาอุดหนุนอ้ายเรา <laughs> ขายดีหน่อยเนาะ ผมฝากไว้ก่อนเด้อครับจังสิออกมาเอา ไป ไปรอก่อนเป็นตาแซ่บครับ อดใจบ่ไหว กุ้ยช่ายก็มีด้วยนี่ ลูกค้าแล้วหลาย
เกี๊ยวหลอดจะรวมได้
ลูกค้าเพิ่นหลายแฮง
ครับซื้อปลาหมึกเลยครับเด้อ
อาทิโท
อย่าเพิ่งมาแล้วนี่ย่ำก็มีครับมีด้วยขายย่ำนะครับเด้อ
สวัสดีปีใหม่ได้ยินแต่เสียง
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
โศกหมานคือเก่า
ครับคือเก่าครับเสีย
ปีนี้ก็โศกหมานคือเก่า
ครับครับครับร่ำรวยร่ำรวย
<laughs> ครับผม
ครับผม
ขายท่านอยู่บ่ละปีใหม่นั่น
ฮะ
ขายท่านอยู่บ่
ปีใหม่ขายบ่ทันเลยปีใหม่ขายดีครับผม
ขายดี
มีสามย่ำนะครับเด้
ยำแล้วครับ อืม
อย่ำหูหมู
มาได้อยู่ได้เศร้า หาว่าหลายแม่กันนะ <laughs> อันนี้เป็นห้องอีหยังเนาะนี่เป็นห้อง ไข่ ไข่เข่าคือไข่อีหยังครับไข่ลูกนะแม่นบ่ ไข่ลูกเนาะแม่ค้าเนาะ ไข่ลูก อืมไข่ลูกปิ่งครับตรงนี้บ่ล่ะเป็นโตเป็นโตอยู่ไหม ยังแต่แซ่บอยู่เดียวแต่ว่าผมบ่เคยกิน ส่วนเพิ่นกำลังปิ้งนะครับหอมหอมเลยครับ หอมครับ
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีปีใหม่
สวัสดีครับเจ้านายครับ
หมานคือเก่าเนาะ
ครับผม
หมานกว่าเก่าปีใหม่
ครับผม
ขายน้ำกับบ่ท่าน
ครับ มีแต่คนเดิน
<laughs> คือว่าผู้เดียวใช่หรอแม่บ้านไม่ใช่
ครับ
แม่บ้านไม่ใช่หรอ
แม่บ้านอยู่ฝั่งนู้นครับ
โอ้ฟังหุ่นสองลีเลยมานี่อ้าตีโท คักคักคักเอามันหมานครับ อันนี้เพิ่นเอื้อนหยังหำหำเผือกบ่
ลูกเผือก
หำเผือกผมเอื้อนหำเผือกก็ได้ผม อ้าตีโท คักเนี่ย ปวดเฮ็ดกระด้างแล้วก็มีครับเสียงบ่มีละเสียงเบิดละพี่น้อง ต้มถุงละเศร้าบาทครับ เอาจังสิมาเบิ่งนำเรา คันซื้อก็สิได้ฝากคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย สิลืมได้มันซื้อหลายๆ ขนมครกขนมครก คุณครับตลาดเหย้าสองฝั่งทาง สุดไปเลยพี่น้องเลย ผมก็มาหอดสวยๆจังหน่อยครับกว่าสิมาหอดรถติดด้วยครับเมืองตะการ <laughs> มาช่วงนี้รถติด
หลายๆอย่างมาบริการท่านไม่ว่าจะเป็นน้ำยา
แม่ค้าขายโดนัท
สิบบาทน้ำยาล้างห้องน้ำพานเงินพานทองก็สิบบาทเหล็กปิ้งถุงมือผ้าถุงมือยางก็สิบ
อันนี้เพิ่นเอิ้น
ตลับกล่องข้าว
จ้ะซิมเพิ่งได้จ้ะมาแบบไหนจ้า
สดิ้งบ่คืออีหยังครับจิรอบ่
ตัวนี้สดิ้งตัวนี้ลีดดำจ้ะ
อืมสดิ้งจิรอ ใส่อันนี้ให้เรียบร้อยแล้ว เอาอันนี้ให้ผมเนี่ยเพิ่นขายจังไดเพิ่นขายจานเท่าใด
จานละเก้าจ้ะสามจานห้าสิบจ้ะ
เอาเอาซาวบาทก็ได้
ใจขัดตัวชุดหูฟังมีดเล็กมีดใหญ่มีดแกะสลักชุดแม็ก
ดักแด้ ท่านไหนกับแม่ค้าแม่ค้าคนผู้งามอยู่ทั้งคน ลูกสาวบ่แม่
จ้ะ
สิบบาทเร็วๆรีบเข้ามาทุกอย่างสิบบาท
มาหาเรากันจังหน่อย อันนี้ไม่หยังนี่
ตามกระแสเสียงเข้ามา
โอ้หนังอันหนังต้มบ่ หนังต้มหนังจีเอาไปกินกับ เจียวขมๆ <laughs> เอา แนวมันเบากันถือได้เยอะพี่น้อง ซื้อย่างกันเรียกกันหน่อยครับ คนกำลังลังเขามาหลาย สวยแล้วเด้อครับตลาดนี้เป็นตลาดสวยครับเพิ่นเขามาธุระในเมืองในนามันก็สิ มาซื้อของ แม่ค้าส่วนท่านนี่ได้ยังมาขายเนาะนี่
ได้กุ้งได้ปลาจ้า
ได้กุ้งได้ปลา เบิดละละย่างถุงหนึ่ง กุ้งเบิดละ
กุ้งเบิดละจ้ะ
กุ้งบ้านเฮากุ้งตำเนาะวะ
แม่นกุ้งกันน้ำแข็งเฮานี่ล่ะจ้ะ
โอ้ ครับ
แปรงล้างขวดนม
ผักกระเดาแม่เรา โอ้เท่าก็มีอยู่ด้วยเท่า กระเดาสิบบาทกระเดาบ้านเฮากระเดา แซ่บ
ขอยเหล็กด้ามไม้ยี่สิบบาทเราไม่ขายยี่สิบบาท
เออเราได้เท่ามาขาย มีสุย่ามเลยเท่าเรา บ่แม่มีสุย่ามเลยบ่
บาทเท่านั้นครับ
มีแต่ย่ามนี่ล่ะย่ามมันหน้าหนาวนี่ล่ะ
โอ้ผมว่าแม่นแม่น ปลูกไว้เลี้ยงไว้บ่แม่นบ่โอ้น้องสาเลยบ่
มันเป็นหนองหลวง
โอ้เท่าธรรมชาติ
มาลดกระหน่ำล้างสต็อกทุกอย่าง บาทสิบบาทเท่านั้นครับผ้ากันเปื้อนก็สิบ
ขายจังได๋เนาะนี่แม่ค่ะ
ชุดเมจิชุด
ค่ะหน่วยเก้าค่ะ
บ่
บาท
อันนี้ก็คือกันบ่
แม่ค่ะ
เอาให้จักเศร้านะครับ
เอารวมเหรอคะ
ร่วมกันได้
โอเคค่ะ
นะคันซื้อหลายก็สิได้เมื่อได้บัด <laughs> คันใส่ก็สิได้ฝากไว้
บาทหนังสติ๊กก็สิบบาท
ครับ
เขียวไขควงแดงบาท
บรรยากาศตลาดเช้าครับสีสันบรรยากาศย่ามเช้าตลาดเช้าอำเภอตระการพืชผล คนเลาะหลายแห่ง ผมก็สิเลาะอ้อมแอมไปน้ำมันนี่แหละหาเลาะซื้อแนวอยู่แนวกินไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งร้านนี่เพิ่นขายปลารสสดๆเลย ปลารสผัก เขียดก็หลายๆนะครับเขียดปลารสปลาเขื่อนปลาหยังสินะตลาดทั้งนี้ แม่แล้วกินข้าวโพด หิวเข่าวบ่แม่ค่ะ หิวเข่าวแล้วมันสวยเลยเด้
ขอดูละ
อืม
ซอยแม่แน่มาจังแล้วผมไปเที่ยวเมือง
เอาหมกปลาซิวบ่ เอาหยังซอยเนาะบัดนี้เนาะ
ซอยในลูก
เอาเอาหมกปลาซิวก็ได้เอา หมกปลาซิวซอยเรา
หางแดงซิ่วหางแดงแซ่บแซ่บแม่วายเขาเจ้าว่าหัน
นั่น
นี่หนูนี่หนู
หนูก็มี หาเงินก่อนเด้อ ไม่ยังกว่านี่
หนูล่ะ
หนูบ่แม่โอ้ผมเนี่ยมาเพราะว่ามันกระแตบ่วะ หนูเนาะ
ก็มีค่ะ
บ่ตัวเท่าไหร่ฮะ เอาครับ
หนูล่ะหนู หนู แปดสิบบาท
แปดสิบบาท ของเพิ่นเปลี่ยนเนี่ยละแสดงว่าเพิ่นขายดีเนี่ยเจ้านี่
จ้าเบิดราคาลูกหมูปีเข้า
บ่
อีนาเห็นอยู่น้ำมัน
<laughs> แนวใดเนาะบาท แนวขี้ลายคือแนวรอๆแนวขี้ลายคือแนวรอๆ บ่
โอ้ เอาสั่นลงนะสั่นเด้อ
ครับ บักหอยขัวครับ บักหอยขัว หอยบักหอยขัวเนี่ยบ่แม่นบักหอยสะพานเด้บักหอยขัว ขัวอีหลี <laughs> เมื่อไหร่แม่ค้าเพิ่นเถียงกันอยู่เนาะ
นะคะหนาวด้วยลูก
ครับ
พี่กระป๋อมกระป๋อม
บักอิหยังก็บักกอกครับบักกอกกับปอมแล้วก็มี
กระป๋อมเขียนอีโม
เขียนหน่อย <laughs> อาทิเถอะ บรรยากาศตลาดครับช่วงนี้ก็คึกคักในจักหน่อยพี่น้องมาแต่กรุงเทพกรุงไทยมาแต่ต่างจังหวัด มาหาแม่ข่อยก่อนเราเห็ดหยังเราได้หยังมาขาย แออัดจักหน่อย น้องสาวข่อยคือบ่ได้ไปโรงเรียนมานี่ บ่ หยุดปีใหม่ อาดหนูเรา ตัวเท่าไหร่แม่ ตัวเท่าไหร่ หามือซื้อที่ผมบ่ได้กินโดนแล้วหนูนี่ แมงแคง อุ้ย เพิ่นสารหวดใหม่ๆเลย สารเองพร้อม ให้นางเบิ่งจักหน่อยนะแม่แม่เฮ็ดใบเท่าไหร่
ใบสี่สิบบาทค่ะ
บ่ เตรียมคาราเบลแล้วบ่นี่คนเอาไปเบิดแล้วบ่
เบิดละค่ะ
เบิดละ
จอง
จองเบิดละ
เลือดมวยนี่บ่ทันได้แล้วกับมวย
บ่ทันได้แล้วครับ
เพิ่นจองไว้แล้วค่ะ
ขายดีขายดี
ดีค่ะทำดี
เฮ็ดดีครับเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเลยเพิ่น อื ม มาขายอยู่นี่ซุมื้อบ่ วันพุธบ่ผมมารอบหน้าผมสิมาเอาซอย หวดกำลังสิขาดแล้วอยู่เฮือนนะ <laughs> เอาโอเคครับ โอ้แม่เราสารหวดอยู่ตลาด ขายดิบขายดีครับคนจองแล้ว มื้อนี้พาพี่น้องมารอเบิ่งตลาด เช้าอำเภอตระการพืชผลครับมีทุกวันพุธนะครับตลาดรอบนอก ยายเราได้หยังมาขายนกอีหยังเนี่ย
ยายแถมเอาจ้ะ
นกคุมบ่
คิดได้เด้ไม่อยากเท่ลบ